ดีคุณผู้ชมนะครับ เราก็จะมาตีบวกกัน
แล้วคนก็มาเปลี่ยนผมหมด อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับแดงก็ดีนะ
แอชลีโค
แรงงานหลายที่
หกล้านนะครับ ก็ตื่นเต้นแล้วตีเล่นๆครับ แต่เนี้ยยังไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรเลย มา <coughs> หนึ่ง เอ้ยเดี๋ยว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  ชนกัน แปดทีครับ เจ็ดทีดีกว่า หนึ่งครับผม หก หกทีอะไรสาม สี่ ห้า หก เจ็ด กดครับ แอชลีโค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 ครับผมติดครับผม สวยนะครับ สวยสดและงดงาม ขอบคุณครับแค่นี้แหละ